1 ใน 3 ราศีที่จะปังและมีตังใช้มากที่สุด นั่นคือชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในการลงทุนหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ เป็น1ใน 3 ตัวเก่งตัวเด่นในปี 2569 เรื่องความรวยนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงพบกันในคลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์กลับมารับใช้ท่านผู้ชมในช anel นี้เป็นการพิเศษโดยเฉพาะครับ ผมนั้นมีความสามารถมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของดวงธุรกิจโดยเฉพาะ วันนี้มาช anel นี้เพื่อที่จะมาเอาใจน้องๆคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องของความร่ำรวยที่มาจากฟากฟ้าครับ ในปี 2569 มีราศีที่แข็งแรงอยู่ 3 ราศีหนึ่งในนั้นก็คือชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในการลงทุนหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารการกิน ปีพุทธศักราช 2569-2026 นี้จะเป็นปีที่ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจอาหารของกินครับ ของกินเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 หมวดด้วยกัน ชาวราศีเมษที่อยากจะมีสตังค์อยากรวยตั้งใจฟังดีๆนะครับ อันที่ 1 ของกินนั้นนะครับจะต้องมีราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะราคาขายที่ขายไปยังคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องมีราคาขายไม่เกิน 1,000 บาทต่อออเดอร์นะครับสมมติว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็ห้ามขายเกิน 1,000 บาท ถ้าเป็นอาหารเมนูเป็นเซตเช่นอาหารญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็นเซตละ5อย่าง7อย่างก็อย่าให้มีราคาขายเกิน 1,000 บาท อันนี้จะตรงกับลักษณะดาวพระพุธและก็ดาวพระศุกร์ที่ส่งเสริมชาวราศีเมษอยู่ ให้การค้าขายในระดับไมโครเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือลำดับที่1นะฮะการค้าขายในราคาไม่เกิน 1,000 บาท ข้อที่ 2 ชาวราศีเมษจะประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อทำการขายในลักษณะของการขายแบบชั่วคราว ร้านค้าขายอาหารของชาวราศีเมษเนี่ยไม่ควรที่จะตั้งถาวรอยู่ที่ใดที่หนึ่งครับ ไปเช่าร้านอยู่ในห้างถือว่าเป็นร้านถาวร สัญญาระยะยาว แบบนี้เนี่ยสำหรับธุรกิจเริ่มใหม่เนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปออกบูธ5 วัน 7 วันนะครับ หรือว่าไปเปิดร้านค้าชั่วคราวตามกิจกรรมพิเศษ เช่นไปเปิดในบูธในมหาวิทยาลัย ไปเปิดขายในลักษณะของ Impact เมืองทอง ศูนย์การประชุมสิริกิติ์แบบนี้ตรงกับดวงนะที่ดาวพุธกับดาวศุกร์ได้ส่งเสริมทรัพย์ให้กับชาวราศีเมษจริงๆแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้แค่ปี 2569 นะฮะส่งเสริมยาวไปจนถึงปี 2570 เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น1ใน3ตัวเก่งตัวเด่นในปี 2569 เรื่องความรวยนะครับก็ดีใจกับชาวราศีเมษด้วยนะฮะลำดับที่1สินค้าไม่เกิน 1,000 บาทขายดีลำดับที่2สินค้าต้องอยู่ในร้านค้าชั่วคราวขายดีนะครับออกไปขายต่างประเทศเป็นบูธ3วัน7วันนี่ก็ใช่นะฮะแล้วก็อันดับสุดท้ายเลยนะ ท่านใดที่ขายสินค้าโดยการใช้ลูกค้าที่นัดหมายกันมาก่อนหมายความว่าเรามีร้านค้าอยู่จะเป็นร้านค้าถาวรหรือร้านค้าชั่วคราวก็ตามเนี่ยแต่คุณลูกค้าที่จะเข้ามาที่ร้านเนี่ยได้นัดหมายกันมาก่อนนะไม่ใช่ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เกิดความสนใจก็แวะเข้าร้านเข้ามารับประทานอาหารไม่ใช่อันนี้เป็นคุณลูกค้าที่เห็นในสื่อเห็นในข้อมูลนำเสนอที่เราทำไว้ในโซเชียลฟีดก็ตามหรือว่าทำไว้ในสื่อการตลาดหลักของเราก็ตามแล้วเขาก็สนใจแล้วก็ทำนัดจองโต๊ะจองที่นั่งเข้ามาอันนี้ฮะในปี 2569 ร้านค้าประเภทต้องจองก่อนถึงจะได้กินเนี่ยจะปังจะมีความพุ่งนะเรื่องของทรัพย์นี่จะไหลโฟลว์ยิ่งกว่าน้ำหยดอีกนะครับอันนี้ความสำคัญของชาวราศีเมษเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 กระบวนการความคิดไอเดียธุรกิจต่างๆเนี่ยจะต้อง final ต้องจบ นะต้องตัดเสร็จให้เรียบร้อยตอนนั้นก็คือถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเนี่ยนาทีสุดท้ายที่คุณมีเวลาคิดก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ถ้าเลยวันนั้นไปแล้วหลายเรื่องจะยากขึ้นหลายเรื่องอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเอาแค่คิดให้เสร็จตัดสินใจให้เรียบร้อยมีแผนคร่าวๆก็ยังถือว่าเราได้เดินทางไปกับโชคชะตาที่เป็นโชคชะตาร่ำรวยของเรานะครับชาวราศีเมษในปี 2569 ที่มีงานประจำอยู่แล้วที่ไม่ได้ปรารถนาที่จะทำอาชีพอะไรใหม่เพิ่มนะครับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายของเหลวทั้งหมดไม่ว่าจะขายเครื่องดื่มขายน้ำมันหรือขายสารสกัดอะไรที่มีภาชนะบรรจุ รูปแบบเป็นของเหลวนะบรรจุขวดบรรจุซอง นะครับกลุ่มนี้เนี่ยให้พิจารณาให้ดีว่าเราต้องเข้าสู่การแข่งขันที่ร้อนแรงเป็นพิเศษเพราะนั้น น้องๆนะฮะเพื่อนๆชาวราศีเมษที่กำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับเซรั่มเกี่ยวกับยาสระผมเนี่ยพวกนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี format เป็นของเหลวของเหลวเหล่านี้ครับ มันจะเป็นช่วงสะดุดอยู่3เดือนก็คือเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนแล้วก็เดือนกรกฎาคมปี 2569 3 เดือนนี้ถ้าเรา ไม่คิดอะไรมาก ยอดมันจะตกก็ปล่อยมันไปครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันตกเลย ไม่อยากให้มันเสียหายเลยนะครับ เราจะต้องทำโปรโมชั่น หนุนไว้ อัดไว้ เสริมไว้ แก้ไขไว้ เป็นโปรโมชั่นที่ร้อนแรงในเดือน 3 เดือนนี้นะครับ ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาคม69 นั่นเองนะ อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าใครแก้ตรงนี้ทันก็คือกราฟความร่ำรวยก็ขึ้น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 นะครับ แต่ถ้าใครแก้ไม่ทันนะ ใครแก้ไม่ทันทำไม่ได้เนี่ย3 เดือนนี้ นั่งร้องไห้ก็มีนะ เป็นไปได้นะฮะ หรือว่าจะน้อยๆยอดขายมันหายไปก็เป็นไปได้นะครับ ชาวราศีเมษนะ แต่ใครที่ปรุงสูตรใหม่ออกอะไรขึ้นมาขายนะครับ มีลักษณะอะไรที่เป็นของใหม่นะ เป็นอาหารการกิน ขนมขบเคี้ยวนะ สแน็คกินแบบดูหนังไปกินไปด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดีงามนะครับ และสำหรับชาวราศีเมษครับที่อยากฟังกันมากนะ ก็คือเรื่องของการบูชาองค์เทพฮินดูที่จะช่วยเสริมพลังให้กับตัวเองในปี 2569 ตามปฏิทินโหราศาสตร์อินเดียเนี่ย องค์พระแม่สุรัสวดีก็จะเป็นปีที่เข้มแข็งเป็นพิเศษนะ เป็นองค์เทพที่คุ้มครองปี 69 นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรไปบูชาองค์พระแม่สุรัสวดีโดยเฉพาะชาวราศีเมษนะครับ ที่ต้องใช้ความรู้ในการปรุงอาหารทำสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ปรับตัวเข้ากับช่วงดวงอ่อนแอ 3 เดือน แค่นั้นนะฮะ ปีหนึ่งมี 12 เดือน อ่อนแอแค่ 3 เดือนก็เลยเป็นเดือนที่แข็งแรงนะครับ อยากจะบอกชาวราศีเมษว่าการบูชาพระแม่สุรัสวตีนั้นสามารถทำได้ทุกที่ครับ แต่ว่าที่ที่แข็งแรงดีๆเลยนะฮะ ก็แนะนำที่ วัดที่เป็นวัดฮินดูจริงๆ เช่นวัดเทพมนเทียน วัดวิษณุยานาวา หรือไม่ก็ไปในวัดแขกที่มีพราหมณ์ดูแลจริงๆ ใกล้ๆบ้านก็ได้ครับ ท้ายนี้อยากจะให้กำลังใจชาวราศีเมษนะครับ ปี 69 เป็นปีที่ตั้งตัวได้ เป็นหนึ่งใน3ราศีที่แข็งแรง อยากให้ชาวราศีเมษไม่ท้อแท้ และอย่าไปดูข่าวเศรษฐกิจธุรกิจอะไรมากมายเกินไปครับ ดวงเราดีทำอย่างไรเราก็ดีครับ ท้ายนี้ผมขอให้กำลังใจทุกคนทุกท่านในชาวราศีเมษผู้มีขุมทรัพย์อยู่กับดวงปีหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ